สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง August Mawin Channel ค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น PIGGY กันนะครับแต่เข้าเล่นเลยเพราะออกัสเข้าไปก่อนแล้ว ไม่เป็นไร
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
อ้าว มันเข้าเลย
อ้าวกลายเป็นผีแล้ว
อ้าว งั้นไม่เป็นไรครับ ออกัสเป็นผีเราจะได้หนีออกัสครับ
ไม่โอ้ยดูกวินอยู่
อ๋อ
มันมีแมปอะไรลูกเกี่ยวกับผีเหรอลูก
ใช่ครับ เป็นผีหมูครับ ผมได้กุญแจเขียวมาแล้ว เปิดห้องไหนเนาะกุญแจเขียว นี่ใต้ เฮ้ย หรือว่าเหลือผมคนเดียวเนี่ย ที่รอดอยู่เนี่ย
เออมีอยู่สองคน
เฮ้ย ทำไมหาไม่เจอ ผีหลอกวะเนี่ย เอานี่ไง หุย
มีอยู่
เอาค้อนดีกว่า
มีอยู่แค่สองคนกวิน หือ
หูอยู่ไหน
นี่ไงวิน
โอ้ย อันแน่ ไม่เนียนนะไอ้หนุ่ม
เจอผีเหรอลูก
ใช่ครับ
ผีมาหลอกใครหลอกกวินแล้วออกออกออกกลับเลย
ออกัส
อืม
อุ้ยมีคนมีคนออกด้วย
เอ่อ ออกัสออกัสมรณภาพแล้วครับ
นี่ไง
อืม
อุ้ย อย่าผมผมจุก
เหลือกวินคนเดียวแล้วตอนนี้
จริงเหรอ
จริงจริงจริง เพราะว่าอีกคนนึงน่าจะออกประตูไปแล้ว เห็นอยู่
ฮะ ประตูเปิดแล้วเหรอ
น่าจะใช่เพราะว่าเห็นเขาออกประตูไปแล้ว
ไม่ยังยังไม่เปิดนะ
ใช่เหรอ
อ๋อ เปิดแล้วนี่หว่า เออ โอ้ ไอเราก็งงงาน
อุ้ย
ข้ามเลยครับ มา
เล่นเลยไหม
อุ้ย ผมรอด เย่ ผมรอดครับ
เล่นเลยไหม
เล่นเลย กดกดเลย
แบบนี้เกี่ยวกับกับอะไรลูก
เออ หมูที่เป็นเหมือนอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้ประวัติ
อืม
แต่เราต้องหนีหมูที่มันเป็นผี ต้องหา เอ่อ ทางออกให้ได้ ไม่ใช่หาทางออกดิ มาปลดล็อกประตูทางออก เออ ผมเอาบทที่แปดดีกว่า อันนี้สนุก อุ้ย มีคนเอาบทแปด
อย่าเอาที่มืดๆก็พอ
มา เอาเป็นผู้เล่นดีกว่า ไม่เอาบอท บอทไม่สนุกครับผม
แล้วออกกัดทำไมลูก
ออกัสมาแล้ว ใครจะเป็นหมูครับ ออกัสหรือเปล่า โอ้ ผมเป็นหมูครับเดี๋ยวผมจะล่าออกัสคนแรกนะครับผมคอยดูนะครับ
อ้าว เป็นหมูดูเหรอลูก
ใช่ครับ
หมูหมูน่ารักหรือเปล่า
โอ้ ใจร้ายมากเลยค่ะ
หมูแก้มนายหยิกหรือเปล่าลูก
โอ้ ถ้าผมเจอใครอยู่ใกล้ผมผมจะไม่
คุณพี
เออทำร้ายเขานะครับผมจะทำร้ายออกัสคนแรกเลย
อ้าวทำไมลูก
แค้นครับ
อืม
ไม่ดีเลยครับ
คุณถูกเลือกเป็น PIGGY ผู้เล่นจะได้ โอเค ศาสดาคนไม่สามารถคานได้แต่ผู้เล่นสามารถ แต่ผู้เล่นเพื่อจับพวกเขาใช้ เพื่อโอเค
โอ้ย
นี่ครับผม หมูนะครับ
หมูน่ารักกะลูก <laughs> ไม่น่ากลัวเลย
โอ้ นี่น่ารักแล้วเหรอ โอ้ยเอ้ยเจอ
โอ้ my god
เจอแล้วคนแรกอุ้ยเรียบร้อยดีหนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
หมูตื่นแล้ว
เอ้ยเอากัดก่อนแล้วกันเอากัดก่อน
วินเนย
อย่าลูกเอาไว้ไว้ไว้นั่นเอากัดที่หลังลูก
เอ้ย นั่น
มายังไง เฮ้ยเฮ้ย ทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ คนนี้ก่อนละกัน
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ย
เอากัดกินผักขมวิ่งเร็ว
ฮะ
ไม่ <laughs> ใช่ป๊อปอาย
อยากกินหมูจังเลย
อ่าพูดอย่างนี้ผมยิ่งแค้นได้
เตรียมย่างนะลูกนะเอาไม้เสียบหมูย่าง
ได้นะได้นะ
อยากกินหมูจังเลย
กินตรงไหนกันลูกกินตรงเหนียงไหม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอท้ายก็ได้เอามาไว้ชีวิต
คลิปได้สนุกนะลูกไว้ท้ายลูก
เราค่อยล่าคนสุดท้ายใช่ไหมครับ
ฝากพี่ๆเพื่อนช่วยกดติดตามช่องน้องออกัสน้องกวิน Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้ยติด
อืม
ถามหมูดีไหมว่าประตูแดงอยู่ไหน
หมูจะบอกเหรอลูก
อุ้ยเรียบร้อยอุ้ยโอ้มันยิงอ้าวเรียบร้อย
หมูตายหรือใครตายลูก
ไม่ไม่ไม่ มันยิงหมูหมูต้องอยู่นิ่งยี่สิบวิแล้วเขาก็ตายด้วย
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
เอ้ยหมูอยู่เอ้ย แล้วทำไมหมูอยู่ตรงนั้น
ก็ก็โดนยิงยี่โดนสตันยี่สิบวิ
วาย ใจเย็นนะพี่
มา
ประตูแดงอยู่ไหนอะนี่เหรอไม่ใช่
เฮ้ย
ใจเย็นๆ
โอเคครับประตูทางออกเปิดแล้วผมดักเลยละกัน
<sighs>
อะไร
โอ้ my god
อะไร อะไร มาสิ มาสิ
ไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
ผมจะรออยู่นี่แหละครับ ถ้าเวลาหมดผมก็ชนะอยู่ดี ไม่ต้องซีเรียสครับ เราชิวๆ อืม เออ สามทาง
อยากกินเนื้อหมูอ่ะ
เขาเขาพยายามหลอกล่อผมครับ ให้ผมวิ่งไปไง แล้วเขาจุกมาข้างหลัง แล้วก็จะเข้าประตูครับ ผมรออยู่นี่แหละครับ
อืม
ถ้าห้านาทีแล้วเขายังไม่ออกเดี๋ยวผม ตัดคลิปก่อนนะครับ เพื่อให้มันเวลามันน้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวมันจะนาน
เอ้ย
หนูก็ไปล่าเลยลูก
โอ้แมวเดี๋ยวจุกเข้าประตู อ่ะ ลาหน่อยละกัน
ใช่ไม่ล่ามันก็ไม่สนุกเลยลูกคลิปก็ไม่สนุก
ยังไง
อย่าทำร้ายออกัสนะลูก
เนื้อหมูน่าจะอร่อยนะคะ เอ้ยติด
ออกัสจะเอาเนื้อหมูไปทำอะไรลูก
เอาไปตัดเหนียงกินค่ะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วนั่นไง
คืออะไร
ไม่น่าไล่เลยอ่ะ
ทำไมลูก
น่าจุกเข้าประตู
แล้ว
เรียบร้อย
ไล่ทำไม
พ่อให้ไล่
จะได้เล่นไหนรอบนี้
เชื่อพ่อทำไม
ลูกชายว่า
กดเข้าเลย
เล่นเลยเหรอ
เลยเลย
ก็ได้ นายคนเดียว
เอาเป็น
จะขอไม่ล่าใครแล้วกัน
เอาอันนี้ดีกว่า ออกัสจะได้กลัวหน่อย เอาเป็นที่มันมืด
ออกัสเป็นหมูเหรอลูก
ไม่ยังยังต้องเลือก เอาบทสี่ดีกว่า อ้าว บทสอง เอ้ย บทสิบเอ็ด
ออกัสเป็นหมูออกัสเป็นหมู
มา
คนเล่นมีกี่คน
ห้าคน
เยอะจังเลย
ออกัส ออกัส
ฮะ
ออกัสเป็นหมูไหม
ฮะ
เป็นหมูไหม
อย่าเลย อย่าเลย
โอ้ย เซน
ว้าว
คุณเซนใครไม่รู้ครับ ไม่รู้จัก ไม่น่าใช่
แต่คนนี้น่าจะเล่นเก่งนะ
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
มา นี่คือที่มาของสัญญาณ สัญญาณอะไรอ่ะ งั้นเราคงต้องเข้าไปแล้วล่ะ
ไม่อยากเข้าไปเลย
มา ระวังนะมันมีทหารที่ถือปืนไฟอยู่นะต้องระวังด้วยนะ อย่าหาว่าไม่เตือน ฮะ
ตามกวินทำไมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่หมูที่ถือปืนไฟดิไอตัวที่มันถือดาบหรืออะไรนี่แหละ
นี่เหรอ
กวินก็ต้องปกป้องออกัสสิลูก
โอ้
ไม่เป็นไรพ่อ
อุ้ยหมูตื่นแล้วหมูออกัสตื่นอุ้ยอุ้ยไม่น่าพูดเลยอุ้ย
กวินเลย
อุ้ยไม่น่าพูดเลยโอ้โห
เฮ้ยหมูน่ารักดี
อุ้ยได้
เฮ้ยโหดแน่เลยน่ะเป็นเป็นในตัวปืนเนี่ย
กวิน
ผมจู้ครับผมมาฝั่งนี้ผมรู้เขาว่าเขาจะไปดัก นาน ว่าแล้ว
ไหนหมูวะลูก
นู่นครับ หมูแต่ว่าเขาใช้
ตอนนี้อยู่หลังรถไฟเฮ้ย
เขาใช้ skin เออเออไอปืนอะ อุ้ย เกือบแล้ว
แล้วออกัสอยู่ไหนลูก
ไม่รู้ครับผม
อ้าวมันไม่อยู่ด้วยกันนะลูก
แมว
ช่วยกันลูก
โอ้ยถ้าตายเดี๋ยวตายคู่แมว
อันนี้คืออะไร อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยทางออกทางเดียวอุ้ยมีสองทางนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนมาตายก่อนเออสวยเพื่อนไม่ตายเอ้า อะไรอ่ะ
หมูอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยหมูน่ารักอ่ะ
เอ้า
ไปดูออกัสเล่นก่อนแล้วกันครับ
ประตูเขียวก็เปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปดูออกัสเล่นนี่
ออกัสจะไม่ตายเหรอลูก
โอ้โหโดนกับดัก ระวังนะมันมีกับดักสีแดงนะ
หมูอยู่ไหน
ไม่รู้
พี่ดูหมูสิคะ
กวินดูหมูหน่อย
หมูดักออกัสอยู่อะ
อยู่ไหน
อยู่ตึกที่ยังอยู่นั่นแหละ เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิ
คือไอ้
ไปไปไปไหนแล้วไม่รู้
คือมันเห็นเราคนเดียวเหรอ
ฮะ
คือมันเห็นเราคนเดียวเหรอ
คืออะไร
วายวาย ตายแล้ว
น่ะกับดักน่ะ แดงๆกับดัก
คลิปบ้านนี่นะ
คือเราเด่นเกินไปแน่ๆเลย
คนที่ มันอยู่นี่ไงหานี่
เอ้ย
ตายแล้ว
ยังไม่ตายไม่เหรอกัสอ่ะ
มันดัก ระวัง
วาย
มาแล้ว
บอกว่ามันดักโอ้ยเนาะ มันดักมันดักไปที่เดิมไปทางเดิม อุ้ย
วายตะเวียน
อืม
มัน
อยู่ไหน เฮ้ย
หนีลูกหนี
ลงบันไดลงบันไดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กับดัก
วาย โอ้ย
เสร็จ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม เหลือคนเดียว งั้นผมกลายเป็นผีแล้วกัน
โซกูดครับ โซกูด
เรามาดูหมูดีกว่า ไม่เอาดีกว่าดูแบบนี้ดีกว่าครับง่ายกว่า มา อุ้ย เอาแล้วมาผมเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น บทอะไรดี
เฮ้ยเอาได้แล้วเหรอ
ใช่ เอาบทสี่ดีกว่า อ้าวได้บทสองโอ้
น่ากลัวจังเลย
มิ้นเอากัดกลัวลูกทำไงฮะ
ทำใจครับให้เพื่อนสู้กับความกลัวของตัวเองครับ
อ้าว
หนูไม่กลัวหรอก
หนูก็ต้องคอยอยู่ใกล้ๆสิลูกคอยช่วยกัน
ถ้าตายเดี๋ยวตายคู่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยู่คนเดียวได้
ไหมลูก
อุ้ย ใช่
เจ็บ
อ่ะสวัสดี
ฮะ
สวัสดีเลยลูก
ที่บอทมันพูดสวัสดี มีใครที่นี่ที่สถานีหรือเปล่า ความสนใจมี monster อยู่ในสถานีไปที่โรงรถเลย
ไปที่โรง โรงรถอยู่ไหน
ไม่รู้
โอ๊ย
อะไรอ่ะกล่องเครื่องมือแต่ไม่มีอะไร ระวังเด้อ
ฮะ
ระวังเด้อ
อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยเจออะไรอ่ะ
ว่า
อันนี้คือแบตเตอรี่เอาไปใส่อะไรอ่ะ
ถ้าตายก็ เอ้า หมู
อะไร
เหมือนเห็นหมู นั่นเหรอ
เดี๋ยวนะแบตแบตเตอรี่มันเอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
ใส่รถไงลูก
เออไม่รู้
ใช่เหรอ มันเป็นแบตเตอรี่ก้อน
อุ้ย ตก
เฮ้ยเอาค้อนดีกว่าเอาค้อนดีกว่า
เอ้ย
แบตเตอรี่ไม่รู้ว่าไปทำอะไร
ช่วยด้วยหมูมา
ช่วยอะไรไม่ได้ตอนนี้ช่วยช่วยตัวเองไปก่อน เอ้ย ช่วย
โอ้ย
help help myself ก่อน help myself เออ
วาย
โอ้โอ้ไอ้แกะไอ้แกะ โอ้พี่ พี่โดดลงไม่ได้โอ้ย พี
โอ้ย
่
ข้ามหัวได้
จริงเหรอ
ใช่
โอ้แกะไอ้เตี้ย
<laughs> โอ้ย ว่า
ไปแล้วไปแล้วจะตามผมมาเด้อตามมากัดไปก่อนเด้อ
ตามเลย ยังไงก็โดดเกาะหัวอยู่ดี หยอก
โอ้ยนี่ไงเอาค้อนมาทุบนี่เออสวย
นี่คือจะขึ้นมาให้ได้เลยเหรอ ขึ้นมาไม่ได้หรอก
คุยกับใคร
คุยกับหมูที่พยายามขึ้นมาตอนนี้
อุ้ยเลเซอร์
อยู่ไหนอะ
ฮะ อุ้ย
หมูอยู่ไหน
อุ้ยอยู่ตรงผมนี่แหละอยู่ตรงคุกเนี่ยลงไปแล้วลงไปแล้ว หมูลงไปแล้ว ขอบคุณครับที่ลงไป
ดีใจจัง
เฮ้ยของอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปเก็บของก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ เดี๋ยวนะ
หมูเป็น ตัวที่ โอ๊ยตกกระจายหมด
อะไร
แฉลง
ปัจแจ
เอาเหรอ
เออ เอาเอาประแจมามาตรงประตูข้างล่างระวังข้างล่างมีหมู
เฮ้ย มันคือตัวอะไร
เอาประแจ เดี๋ยวนะ ขอขอประแจได้ปะ
อยู่ไหนอะ
อุ้ยหมูหมูอย่าลงมาหมูอยู่ข้างล่าง
กระโดดข้ามหัวดิกระโดดข้ามหัวดิ
เมียวเดี๋ยวตาย
โอ้โหตอนนั้นกระโดดข้ามหัวยังได้เลยไม่เป็นไร
พี่ ขอแสดงความเสียใจคุณเซนด้วยนะครับ
ว้าย
ข้างบนมีหมูนะครับ โอ้ย
ดักเหรอ ดักเหรอ เดี๋ยวก็กระโดดข้ามหัวเลย
อุ้ย อะไรเนี่ย มีกระสุนนะมีปืนโอ้โห กัดเร็วประตูจะออกได้แล้วขาดประแจเนี่ย
นี่ไงอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่อยู่ ลงมาข้างล่างแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะ เร็ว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 
ดักโค
นั่นแหละมาเร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหน
นี่อยู่นี่เร็วเร็วเปิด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  เปิด ไปออกอู้
เออ
อ้าว อือหือน้ำมันอุ้ยหมูเฮ้ยเอาหมู
ว้าย
หมูไม่เห็นเฉย
<laughs> หมูตาบอด
ตอนนี้ต้องหาน้ำมัน น้ำมัน น้ำมันอยู่ไหนน่าจะอยู่นี่แหละต้องหาอะไรอ่ะ อ๋อประแจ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  สวย ขึ้น น้ำมันโอ้อะไรอะสีม่วงอุ้ยคนใจม่วงคนใจม่วงอยู่ตรงคุก
ว้าย
เดี๋ยว
ตกกระจายเพื่อน
อุ้ยหมูอืมอืมไอหมู
สวัสดีจ้าเดี๋ยวกระโดดข้ามหัวเลย
ไม่ ไม่หมูไม่หมูไม่หมู เอาใจม่วงหาย
อยู่ห้องละอยู่ห้องไหนนะ
ใจม่วงอยู่ไหนอะ
กระโดดข้ามหัวหมูดีไหม วินระวังหมู
อุ้ย
อันนี้แมปเดิมใช่ไหมลูก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณใจม่วงอยู่ไหนอะ
แป๊บหาให้ก่อน
ใจม่วงใจม่วง
มีมีแต่กุญแจขาวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจม่วงใจม่วง
ว้ายหมู
ใจม่วงอยู่ไหนเนาะ
จับกินเลยลูกจับย่างเลย
โอ้ โอ้ ไม่เจอแต่คนอุ้ย อือหืออ๋อกุญแจม่วงกุญแจม่วงอยู่อยู่ในกระเป๋านี่โอ้โหไม่เห็น
อะไรตายเหรอ กวินอยู่ไหน
อยู่ข้างใต้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ระวังไป
วาย
อ่ะเจอกันนี่
กระโดดข้ามหัวหมูเลยค่ะ
เอ็งข้ามคนเดียวเหอะไม่กล้า
อะไรอะ อืม
โอ้ยก็ตามแต่ผมเนาะคุณหมู
อืม
ไม่ใช่
พูดชื่อครูทำไม
ไม่ใช่ว่ามีแค่ สองคนนี้เหรอ
อยู่ไหน
อุ้ยติดติดกับดักเลยนะ
เอาตายไหมลูก
ไม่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  ติดกับดักเฉยๆเดี๋ยวเราต้องไปไหนนะโอ้โหแล้วตรงนี้ก็กับดักเดี๋ยวจะเคลียร์กับดักให้อุ้ยโอ้โหแล้วไปไม่ได้แล้ว
ก็ลง
อุ้ยอ้าวสวย อุ้ยอุ้ย
ไหนลูก ก็เอาไว้อยู่ข้างๆเอาออกัสลูก ออกัสได้คุ้มครองหนู
โอ้ โหออกกันไม่เอ้ยมีโปมีโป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 ช่วยช่วยหนีหมูหน่อย
โปอะไรอะโปเกมอน
ไม่โปที่เขาเล่นโปอ่ะ
อืม
เออโปโปโปช่วยหน่อยดิ
ใครโป
มีคนหนึ่งอ่ะเข้ามา จะลงไปทำไมพี่ผมจะลงไปโอ้ยหมู วางกับดักแน่เลย
โอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
ตกใจโอ้โหโปวาร์ปมา เอาซะสะดุ้งเลยโป
ตัวอะไรอ่ะหมูช่วยด้วย
เบียนไปช่วยออกัสเถอะลูก
ช่วยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ตัวใครตัวมาแล้ว
กระโดดข้ามหัวหมูดีไหมเนี่ย
สวยเพื่อน สวยเพื่อนขอบคุณโปมาก
ออกัสยังอยู่ปะลูกไอ้หนู
ที่เคลียร์กับดักให้
วินออกัสยังอยู่ปะลูก
อยู่
วาย
เดี๋ยวนะน้ำมันกุญแจม่วงเปิดไหนเนาะ
หนูไม่ไปหาออกัสก็ไม่เห็นออกัสเล่นเลยลูกละลงคลิปอ่ะลูก
วาย วาย
อุ้ยนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งมาหนึ่ง
วาย
อุ้ยเจอเจอปืนมีกระสุน
ไอ้นี่
ไปช่วยออกัสเลยลูก
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออลงมาข้างใต้
หนูต้องเล่นคู่กับออกัสมันน่าจะไม่เห็นออกัสลงคลิป
อืม
อุ้ย
ด้วยลูกตัวออกัสอะ
ป้องสวย
วาย
ยี่สิบวิยี่สิบวิเดี๋ยวไปหากระสุนก่อนมันเห็นกระสุนก่อน มันเห็นกระสุนอยู่
อันนี้คือโปร
ใช่
ที่ตาม
แต่แต่เขาก็ช่วยนะ อย่างน้อยเขามีประโยชน์ครับโปเนี่ย
หนูต้องไปอยู่กับออกัสนะลูก
เดี๋ยวเราเอาเอากันเอากันมันนี่ดิ
เขาเวลาลงคลิปได้เห็นตัวออกัสเล่นด้วยไงลูก
อยู่ไหน
แล้วเห็นได้ตัวหนูตัวเดียวเอง
นี่ไง
เออพยายามอยู่ด้วยกันลูกได้เห็นด้วยกัน
ตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดน้ำมัน ถ้าหมูตื่นแล้วเดี๋ยว
อันนี้กุญแจ
ถ้าถ้าหมูตื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมยิงต่อเลย
เราไปย่างกันนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอากัด กัดอยู่ไหนเอาอยู่นี่ คนใจเอ้ย อะไรอ่ะขอเก็บคืออะไรไม่รู้อ๋อ
ว้ายหมูมา
ป้องโอ้ยิงไม่โดนโอ้โห โอ้
กระสุนหมดยังลูก
ยังครับ
อ้าวรอออกัสด้วยสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ เร็ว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 
โอ้ยหมู
นี่นี่เอากัดอยู่นี่
วินยิงยิง
หมูวางกับดักกวิน
ไม่มีกระสุนกระสุนหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
ข้างบนมีไหมอ่ะ
ข้างบนเหมือนมีกระสุนอยู
มีแต่ไม้อ่ะ
่
สวยแล้วอ่ะเอ้ยวนวนวนนี้ได้วนนี้ได้ ไปสวย
วาย อือ
ตอนนี้ผมไม่หาแล้วครับกระสุนเนี่ย หานี่ดีกว่า
ตายแล้ว
ฮะ
เราตายแล้วนะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วนะ
ตายแล้วเหรอ
ใช่
ไวเกิน
อื้อหือ
กุญแจส้ม
ไม่น่ากระโดดข้ามหัวหมูเลย
กุญแจส้มบอกเลยจะข้ามทำไม กุญแจส้มอยู่ไหน
ก็ข้ามมันข้ามได้อะ
อ๋อเหลือนาทีกว่าๆใช่ไหมลูกจบใช่ไหมลูก
ใช่โอ้โหเดี๋ยวนะ
หนูต้องหนีให้ได้ใช่ไหมลูก
ตอนนี้ต้องหากุญแจส้มก่อนไม่ก็กุญแจฟ้า แล้วอยู่ไหนเนี่ย
กุญแจซอนได้ไหมลูก
ก็น่าจะมีกวินกับคนที่เป็นโปรอยู่สองคนอะตอนเนี้ย
โปเพิ่มเพิ่มเวลาได้ไหมครับโป โอ้เหลือไม่กี่วิเอง ข้างบนมีแต่กุญแจม่วง อุ้ยอุ้ย
หนี
อุ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรหนู ไม่เป็นไรหวันไม่เป็นไรลูกเลย ไม่เป็นไรลูก ฮะ
เล่นเล่นต่อ
ฮะ
จริง
มาเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็พอ
ตอนนี้ถ้าเป็นหมูก็ขอตายเลยแล้วกัน
ๆอ้าว
อืมอย่ามึงท้าดิอย่าอย่าโยนเกม
ถ้า ถ้าไม่เป็นหมูหนูก็เดินเดินไปไหนด้วยคู่กันนะลูกจะได้เห็นตัวหนูด้วย
เอาเข้า เข้าในกัด
เข้าแล้วนะ
อุ้ยคุณเซนเข้ามาแล้ว
ขอเป็นเพื่อนด้วยลูก
ไม่เอา
อ๋อคุณเซนนี่ถ้าจะเล่นกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบทแมนคนละคน
อ๋อคนนี้
เอาบทสี่แล้วกัน บทสี่หน่อยครับทุกคนเอาบทสี่หน่อย
แล้วโหวตสี่กันเนาะ
เย่ได้บทได้สี่ พูดเลยแล้วกัน
ทำไม
โอ้
มา ขอดูนะครับว่าใครจะเป็นหมู คุณเซน
คนนี้อีกแล้ว
คนที่เป็นหุ่นยนต์โอ้โหน่าจะโหดโอ้ ฉันคิดว่า monster เหล่านั้น พวกเขาเป็นเพื่อนของเรา ฮะ นั่นเพื่อนเหรอ
ไม่น่าใช่นะ
มันกำลังจะสาย บางทีเราควรพักผ่อนสักครู่ ครับผม มา ยังไง
ขออยู่นิ่งสักครู่ค่ะ
อย่างแรก ต้องไปหาของก่อน
นี่มืดแล้วเหรอลูก
ใช่ครับ อุ้ย แสดงว่ากระโดดลงมาได้รู้แล้วว่า หมูตื่นแล้วนะหมู
ตื่นแล้ว
หมูตื่นแล้วนะ
แล้ว
เฮ้ย เจอโป
นั่นหมูมา
โอ้ อะไรอะเอ้า
เป็นไรอ่ะ
ตกจากที่สูงก็ตายเหรอ
ตายเหรอ
เอาเอาเอาแค่ก็ตายแล้วเหรอ
เรียบร้อยตาย
ก็ยังไม่ตาย
อ่าไปดูเอาคัสเล่นลูก
กวินเราตายแล้วนะ
อ้าว ตายแล้วเหรอ
อืม
อืมตัวคัสดูที่
ยังไง พอแค่นี้ละกัน
ให้คัสผิดคลิป
ขอให้ออกัสปิดคลิปละกันครับ
อืม
ฮะไม่ว่างนึง
อ่ะเดี๋ยวผิด
โอเค งั้นปิดเองละกัน โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับ ช่อง August Mawin Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ